สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ย่านสถานีแม่น้ำนะครับ เช้าๆนะครับ วันศุกร์นะครับ ยี่สิบแปด กุมภานะครับ สิ้นเดือนนี้พอดีนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือริ้วของขบวน แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่มาเมื่อคืนนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับ ก็ มีความพิเศษอีกแล้วนะครับ คุณปู่ของเรานะครับ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ได้กลับไปวาระที่บางซื่อแล้วนะครับ แล้วก็มีคุณปู่เบอร์ใหม่มาแทนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ ว่าได้คุณปู่เบอร์อะไรนะครับ เช้าๆก็ จะเงียบๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ คุณปู่ของเรานะครับ สี่ศูนย์สองสาม นะครับ นี่ครับ ได้กลับมาประจำการ ย่านแม่น้ำอีกครั้งนะครับ หลังจากที่หายไปนานนะครับ ก็ไปวิ่งอยู่ใต้นะครับ แล้วก็ไปซ้ำสับเปลี่ยน ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาประจำการ ย่านแม่น้ำอีกครั้งนะครับ คุณปู่ของเรานะครับ สี่ศูนย์สองสาม นะครับ เรามาดูนะครับว่าน้ำมันเต็มถังไหมนะครับ นี่ครับ น้ำมันก็เต็มถังนะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ เพราะว่าเผื่อกลางคืนมีคนมาขโมยนะครับ อันนี้ก็ด้านแคปสองนะครับ นี่ก็ด้านแคปหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครชอบเบอร์นี้ รถจักรคันนี้ก็แวะเวียนมาหาได้นะครับ ส่วนผมนะครับ ก็ชอบรถจักรคันนี้เหมือนกันนะครับ คุณปู่เบอร์นี้นะครับ สี่ศูนย์สองสาม นะครับ ก็ดีใจนะครับ ที่ได้มาประจำการย่านแม่น้ำอีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยววันไหน ว่างๆนะครับ ก็จะมาถ่ายคลิปนะครับ ตอนคุณปู่ไปโหลด ที่ย่านทางย่านท่าเรือกรุงเทพนะครับ ก็คือบรรยากาศเช้าๆนะครับ ย่านสถานีแม่น้ำ ขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ